มานพค่ะ
ขึ้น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 
อ่าเป็นเด็กดี
อ่า
เด็กดี โอ้ เด็กดี
แบะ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 
อ่าอ่าอ่าบะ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 เบะเบะเบะอ่าสาธุสาธุอ่าโชคดีมีบุญนะ
อืม อ่า อ่า
ชื่อน้องอะไร
อ๋อ
แม่ครับ
ซันเนอร์
กันเนอร์เหรอ
ชื่อเด็กชายสดินาน
กันเนอร์เออเป็นเด็กดีนะเออเด็กดีวันนี้ได้ทำบุญนะ
อ่า
ได้ใส่บาตร
คุณสองครั้งแล้วครับ
อ่ะ
แบะแบะแบะ
สองครั้งแล้วครับ
ทำบุญสองครั้งนั่นเหรอเออเก่งเก่งเก่งเรียนอยู่ที่ไหน
อยู่โรงเรียนละ
โรงเรียนบ้านห้วยหละครับบ้านห้วยหละ
อ๋อบ้านห้วยหละนะอ๋ออยู่ชั้นอะไรละ
วันหนึ่ง
ปหนึ่งครับ
ปหนึ่งเหรอเอออ่าไปเรียนดีนะเรียนดีมีความสุขแข็งแรงแข็งแรงนะวันนี้วันอะไร
อ่า
วันอังคาร
เออวันอังคารนะอ่าสาธุสาธุ เอ่อท่อง อ่ากอไก่ได้หรือยัง กอไก่เป็น
คงเป็นตั้งแต่ตอนอนุบาลสาม
โอ
กับอนุบาลสองครับ
้เหรอ เหรอโอ้ แล้ว